สวัสดีครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับผมวันนี้เข้ามาอยู่กับพี่โจ้กันอีกแล้วครับผมสล็อต ISSPIN นะครับผมหรือว่าเรียกสั้นๆว่าขับของคนรักในการปั่นนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็พาเพื่อนครับมาจัด Ganesha Fortune ครับหรือว่าโชคลาภ แห่งคเนศนั่นเองนะครับผม มาครับผมยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมอย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะฮะ ISSPIN Spin คูณสองนะฮะหรือว่าขับของคนรักในการปั่นนั่นเองนะครับผม ชื่นชอบครับกดไลค์ครับกระทืบไลค์มาเลยครับ ถ้าไม่ชอบแนะนำให้ปิดคลิปไปเลยนะครับวันนี้ครับมาทุนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะฮะต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะฮะก็ขอกันเข้ามานะว่าทุนหนึ่งร้อยปั้นได้ไหมครับพี่โจนะครับ ก็ อย่าดูฮะว่าจะปั้นดินให้เป็นดาวได้หรือเปล่าฮะกับทุนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะฮะ ผมต้องขออภัยโอ้โหลมตี ยังไงช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าขออยู่กับคนคอนเทนต์คนทุนน้อยหน่อยแล้วกันนะครับต้องพาเพื่อนๆปั่นไปด้วยกันนะครับไปครับ ขออนุญาตเริ่มกันที่เป็นหนึ่งบาทไปก่อนนะครับแล้วเปิดโทโบด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวดูครับว่าได้ไม่ได้ยังไงครับมาลุ้นกันอีกทีครับ แต่ดอกนี้น่าจะได้อยู่โอ้ย โอ้โหจินนี่ขึ้นมาแบบนี้ครับสี่สิบเก้าบาทครับ เอ้ยก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ Ganesha Fortune นะฮะ เออยังไงต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับผมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้น้องๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีหรือว่าผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นหรือทำตามเลยนะฮะ อันนี้ต้องบอกทุกคลิปนะฮะย้ำทุกคลิปนะมันเป็นมันเป็นสโลแกนอะไรไปแล้วนะครับผมเออ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่มีภาระทางการเงินนะครับแนะนำนะครับ ค่ายเกมที่พี่โจ้เล่นอยู่ตอนนี้ขณะนี้ครับเวลานี้เลยบอกเลยว่าแตกง่ายที่สุดในโลกแล้วครับแล้วเพื่อนๆที่ ที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับที่เข้ามาเล่นค่ายเกมเดียวกันกับพี่โจ้นะยังบอกบอกเลยครับยังสามารถ ร่วมกิจกรรมสนุกมากมายครับผมแถม แถมยังมีนะครับผมช่วงเวลา bonus time นะครับผมช่วงเวลาแตกนั่นเองครับ เชื่อว่าเอาไปเล่นกันได้ครับบอกเลยว่าช่วงเวลาแตกนะครับอันนี้ อันไหนใช้ได้ที่ก็บอกว่าใช้ได้นะครับอันไหนที่ใช้ไม่ได้ก็บอกใช้ไม่ได้จริงๆนะครับต้องบอกว่าช่วงเวลาแตกนะฮะอาจจะเป็น ส่วนตัวช่วยให้เพื่อนๆนะครับผมเล่นง่ายขึ้นประมาณสัก แปดสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีก สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือครับอาศัยดวงและเทคนิคด้วยนะครับบางที บางทีเราปั่นยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะเอาจริงๆต้องบอกว่าข้อดีของเกมนี้นะครับมีให้ซื้อฟีเจอร์เกมด้วยนะครับแต่วันนี้มาทุนมาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ ยังไงก็ต้องขออนุญาตยังไม่ซื้อฟีเจอร์เกมแล้วกันนะครับบอกเลยว่าถ้าซื้อฟีเจอร์เกมในทุนหนึ่งร้อยแค่นี้ครับบอกเลยว่าเดี๋ยว บอกเลยว่าบรรลัยแน่นอนแหละครับผม เออเอาว่าชนะรางวัลการหมุนฟรีรอบแรกนะครับผมไปเริ่มกันเลยครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆนะครับผมรักกันชอบกันดูคลิปนี้ให้จบครับบอกเลยว่าได้อะไรกลับไปแน่นอนแน่นอนครับผม อ่ะแล้วมึงจะพูดซ้ำทำไมครับ <laughs> โอเคครับคูณสิบสองดอกนี้ครับ ก็อย่าดูดีๆนะครับเวลาที่พี่โจเล่นนะฮะเพื่อนๆดูดีๆครับเวลา ที่พี่โจเล่นนะ ทุนหนึ่งร้อยครับผมถ้ากำไรนิดหน่อยๆอ่ะถามจริงครับผมถอนออกได้แล้วนะ ไม่แนะนำให้เล่นต่อนะครับ ถ้าจะเล่นค่อยฝากเข้าไปใหม่ครับหรือไม่ก็ถอนทุนออกมาก่อนครับ ถ้าเรายิ่งเล่นยิ่งเล่นยิ่งเล่นเข้าไปครับพอได้กำไรแล้วปรับเบ็ดขึ้นปรับเบ็ดขึ้นอยากได้เยอะบอกเลยครับ บอกเลยพี่โจ้ผ่านมาเยอะครับความโลภมันบังตาครับบอกเลยว่ายังไงก็หมด จริงๆนะครับอันนี้ขอการันตีเลยนะฮะ เออมา โอเคครับผมเงินรางวัลรวมรอบนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาท นี่แหละครับผมถามว่าเบ็ดบาทเบ็ดสองบาทแตกเจ็ดสิบถามถามว่าคุ้มไหมคุ้มอยู่นะ เออถ้าถามเพื่อนๆแบบ โอ้โหจะแตกพันอะไรแบบเนี้ย มันต้องบางทีก็ต้องแบบ อาศัยจังหวะอ่าฟรีเกมหล่นทีที่สองครับเพื่อนๆมาดิครับ ยังไงฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยแล้วกันครับอยากดูเกมไหนนะครับ อยากให้พี่โจ้เล่นเกมไหนอยากมีสูตรไหนเทคนิคไหนมีอะไรดีๆครับมาแนะนำคอมเมนต์มาบอกได้เลยคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยครับผม แล้วอยากรู้ว่าพี่โจ้เล่นอยู่ค่ายไหนนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วพี่โจ้ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับเอออันนี้ขอก็ขอฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับค่ายเกมที่พี่โจเล่นอยู่นะแต่ง่ายครับ แต่ง่ายมากๆนะฮะ ไม่เชื่อลองมาดูกันนะ โอเคครับแหม่มสามแถวครับ ตารางการจ่ายก็เหมือนเดิมครับผมจ่ายจากด้านซ้ายไปขวานะครับ ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆ โอเคครับแต่รอบนี้เฮียบอกเลยว่าโคตรเกลือสี่สิบหกบาทเฮ้ย ปั่นเองมันก็ไม่ได้นะฮะเออปล่อยมาแค่นี้ก็เอาแล้วครับก็เป็นสองบาทเท่านั้นนะครับ มา เฮ้ย ทำไมฟรีเกมมันเข้ารัวจัดเลยนะครับ เออกดสองทีนี่แตกปั๊บแตกปั๊บเลยนะฮะ ยังไงถ้าคลิปนี้ครับมีอะไรที่ผิดพลาดยังไงกันนะต้องกราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เออเผื่อมีอะไรไม่ถูกใจอะไรเพื่อนๆยังไงก็ต้องขอกราบขออภัยไว้นะตรงนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าไหนถูกใจแล้วนะครับผมอย่าลืมครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปใหม่ๆครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ยังไงก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับอย่างช่อง บี เอฟ Spin นะครับผมยังไงฝากกันด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงเดี๋ยวติดแฮชแท็กไว้ให้ข้างล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากไปร่วม รับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้ครับอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับเอาละฮะ แตกดอกนี้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดบาทครับกับเงินรางวัลระดับ super mega กันเลยนะฮะ เออเอาว่ะ อ่ามีน้องๆถามกันเข้ามานะครับผมบอกว่า พี่โจ้ครับขอช่องทางการติดต่อหน่อยนะครับตอนนี้ก็พี่โจ้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนลิงก์ให้แล้วนะครับเพราะตอนแรกมันกดไม่ได้นะครับ เนื่องจากไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับตอนนี้ก็ กดที่ใต้คลิปได้เลยนะครับบอกเลยว่าช่องทางการติดต่อของพี่โจนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube Facebook Instagram Telegram นะครับรวมไปถึงในในส่วนของด้านของ ไลน์ Official ด้วยนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาพูดคุยกันได้ครับแต่บอกไว้นะตรงนี้เลยนะครับว่าไม่มีเครดิตฟรีแต่อย่างใดครับผมบอกเลยว่ายังไม่มีการแจกเครดิตฟรีนะครับ เพราะนี่ครับผม พี่โจก็ใช้เงินจริงปั่นไปเล่นเหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่ายังไม่มีครับเดี๋ยวถ้า ปังๆเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะแบบช่วงส่งท้ายปีเรามีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันครับผม แล้วก็เดี๋ยวแจกเป็นเงินรางวัลดีกว่านะครับผมอย่างนี้ดีกว่านะครับมาขอขยับ bet เป็น bet สามหน่อยครับไล่ไปครับหนึ่งสองสามครับผมเออ <coughs> อย่าลั่นครับลั่นเดี๋ยวหมดฮะ เออไปครับมา เออยังไงได้จินนี่อยู่แล้วครับดอกนี้ฮะ สิบห้าบาทครับ แล้วทำคอมโบไปดอกนี้ยังไงครับผม มาแล้วฮะต่อด้วยพระราชาครับผม เพื่อนๆนะครับผมอยากสนใจอยากเล่นเกมนี้นะครับไปเล่นกันได้เลยนะครับบอกเลยว่าชื่อ Ganesha Fortune ครับ ต้องดูดีๆนะครับน้องๆ <coughs> ต้องดูดีๆครับว่าสัญลักษณ์มันจะมีเกมเนี้ยมันจะมีสองอย่างนะมันมี Ganesha Fortune กับ อีกอันนึงอะครับผมอีกสักอย่างหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งครับ ลองเพื่อนๆฝากเพื่อนๆดูดีๆนะครับกดให้ถูกเกมด้วยนะครับจะได้แตกง่ายๆแบบนี้นะฮะ อ่ะมา ไปกันต่อครับ bet สามครับ ไปครับ อ่ายังไงต้องขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ครับค่าย พี จี ออกเกมใหม่มาเยอะแยะมากมายครับไปร่วมสนุกกันได้ครับ บอกเลยว่าเกมใหม่ล่าสุดอย่าง Dinner Delight นะครับรวมไปถึง Totem Wonder Alchemy Go นะฮะ Fortune T นะฮะบอกเลยว่าเกมใหม่ของค่าย พี จี ตอนนี้นะครับ แตกง่ายมากๆทีเดียวนะครับ เอออันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวเราไปต่อเกมใหม่สักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับผมยังไงเดี๋ยวค่อยช่วงแบบเกมนี้ฮะต้องบอกว่า ช่วงส่งท้ายปีนะครับ เกมใหม่กำลังมาแรงมากๆนะครับ แต่เดี๋ยวจะ พี่โจก็จะเล่นค้าๆกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่เกมเก่านะครับก็จะหยิบมามารีวิวให้ดูครับมาเล่นให้ดูฮะ โอเคครับเครื่องราดมาดอกนี้ครับไปครับพวงมาลัยครับ คอมโบฮาวายคูณหกแล้วสิบแปดบาทคูณหกดอกนี้ได้เท่าไหร่ครับเพื่อนๆหกสิบหกบาทครับกับเงินรางวัลก้อนโตครับ อาจจะคิดอะไรไม่ถูกไงต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับเออ บางทีคิดไม่ทันนะครับนี่ครับมาทุนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะฮะตอนนี้เรามาอยู่กำไรอยู่ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยโหฟรีเกมรอบนี้โคตรเฟี้ยวครับเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วครับเออ เอาว่ะแจกแบบนี้ก็ไปได้ครับมา ดูว่ามาทุนหนึ่งร้อยบาทวันนี้ครับผมเรากำไรห้าร้อยเรามีเน้นๆอยู่แล้วครับยังไงแนะนำไว้เพื่อนๆนะฮะ ถ้าเล่นหรือทำตามพี่โจ้นะแนะนำให้ถอนออกไปก่อนครับ เก็บหนึ่งร้อยไว้ปั้นใหม่อะ อย่างน้อยก็มีห้าร้อยกินขนมครับพาลูกพาเมียไปกินชาบงชาบูได้อยู่เหมือนกันนะสั่งหมูกระทงหมูกระทะมากินที่บ้านได้ครับ เออมายังไงก็เล่นแล้วอย่าติดครับผมอย่าติดนะฮะบอกเลยว่าติดนะครับบอกเลยว่างอมแงมครับขนาดพี่โจ้ยังงอมแงมมาประมาณปีสองปีเลยนะครับ แต่สุดท้ายครับก็จริงๆฮะ ถ้าวันนั้นไม่ได้เมียไม่ได้เมียเดือดเตือนสติไว้ก็โหน่าจะหมดเยอะเลยครับผม โอ้วันนั้นแบบเมียบอกถ้ามึงยังเล่นอีกมึงเลิกกับกูออกจากบ้านไปเลยนะครับ โอ้มันต้องสุดแล้วครับบางทีมันต้องสุดแล้วจริงๆนะฮะ เออมาบางทีอาจจะนอกเรื่องไปบ้างนะครับ <laughs> ยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็ มาบางทีก็อยากจะเล่าประสบการณ์นะครับ ของคนติดติดในการปั่นเนี่ยนะครับผม บางทีมันเพลินนะหนึ่งร้อยสองร้อยครับ หนึ่งร้อยสองร้อยฝากไปเรื่อยไปเรื่อย ไอ้เหี้ยพอมาดูอีกทีครับผมวันหนึ่งสี่ห้าพันแล้วนะ เออมาไม่เป็นไรครับผมก็ ก็บอกแล้วนะครับผมคลิปนี้อาจจะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็ได้นะครับไม่ต้องมาทำตามก็ได้แต่ถ้าอยากทำตามครับเล่นแบบพี่โจ้ครับยังไงก็ได้ถอนครับ มา เดี๋ยวเพื่อนๆบอกมึงแพร่มเหี้ยนักหนาครับ <laughs> เออไม่เป็นไรครับมายังไงก็ชื่นรักกันชอบกันนะอย่าลืมครับผมชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฮะ กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับพี่โจแล้วก็ช่อง ISSPIN Spin คูณสองครับผมกับขับของคนรักในการปั่นนะครับมา เอาละวะเริ่มดูดคืนแล้วครับพี่น้องครับ มา ก็น่าเดี๋ยวจะ พอแล้วดีกว่าไหมฮะ มาอีกสักหน่อยฮะอีกสักหกสิบบาทครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามันไม่ได้ครับแล้วฟรีเกมรู้สึกว่าปล่อยมาสามรอบ สามรอบ อืมสามรอบก็ถือว่ากำไรอยู่นะ เล่นเอาพอประมาณนะฮะเล่นเอาพอประมาณ แต่บอกเลยว่าค่ายเกมที่พี่โจเล่นอยู่นะฮะ ไม่ว่าจะ หลักหมื่นหลักแสนนี่ครับเขาก็จ่ายนะอันนี้บอกก่อนนะครับ เออไม่มีเครดิตฟรีแต่อย่างใดครับผม เออ อืมเดี๋ยวได้พักครับเดี๋ยวได้พักแล้วนะฮะเดี๋ยวได้พักแล้วครับขออีกหน่อยนึง สวยงามครับ โอเคครับอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดครับ ขอโอ้โห ต้องลุ้นให้จินนี่มาตัวแถวสามนะครับมันขึ้นแถวหนึ่งแถวสอง combo มันเลยไม่ต่อเนื่องนะ เลยไม่ได้ใช้อะไรเลยครับโหจะเป็นพระราชาก็ได้นะครับ เออก็เอาเท่านี้ดีกว่านะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะครับผมอย่าลืมครับผมถ้าชื่นชอบนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ISSPIN Spin คูณสองครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับยังไงฝากค่ายเกมที่พี่โจเล่นอยู่ด้วยนะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ